สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้เรามีโอกาสรับพระพรของพระเจ้าร่วมกันผ่านทางพระคำของพระองค์นะครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้จากปัญญาจารย์บทที่9ข้อ13ถึง18เน้นเรื่องของปัญญายิ่งใช้ยิ่งดีแต่มีอะไรอีกครับในชีวิตของเราที่ยิ่งใช้ยิ่งดี ถ้ามีเงินยิ่งใช้ยิ่งดีก็ดี <laughs> แต่ว่าเนื่องจากว่าเรามีความจำกัดเนาะนะครับ แต่ว่าเงินเนี่ยยิ่งใช้มันก็ยิ่ง หมดเนี่ย <laughs> ยิ่งใช้ก็ยิ่งหมดแต่สติปัญญาเนี่ยยิ่งใช้ โดยทั่วไปและในพระคัมภีร์ก็จะบอกว่ายิ่งใช้ก็ยิ่งดีนะครับมันก็มีคุณค่ากับชีวิตของเราพัฒนาตัวเราและหรือปกป้องดูแลชีวิตของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับคำกล่าวนี้ก็ยังคงเป็นจริงเสมอที่บอกว่ามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน นะครับนะมีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนคือมีสติปัญญาและสามารถเพิ่มพูนจากเล็กๆน้อยๆให้มีเพิ่มได้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าพูดถึงเงินแสนแล้วปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนอาจจะ เริ่มเล็กน้อยแล้ว <laughs> นะครับ ค่าเทอมลูกเทอมหนึ่งบางทีก็ เป็นแสน <laughs> นะครับเรียนทั้งปีนี่บางทีก็เหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะครับหลายๆคนต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่เราจะทำอย่างไรให้เราใช้สติปัญญาในการจัดการสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ถูกต้อง ปัญญาคือความเข้าใจในการใช้ชีวิตปัญญาไม่ใช่เรื่องของการเรียนเก่งหรือทำอะไรเก่งมากกว่าคนอื่นหรือโอ้อวดว่าเรามีอะไรดีกว่าคนอื่นแต่ปัญญาหมายถึงความเข้าใจในการใช้ชีวิตไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดหรือเป็นคนแบบใดฐานะใดถ้าเราเข้าใจใช้ในการใช้ชีวิตเราก็จะใช้ได้อย่างถูกต้อง พระคัมภีร์บอกกับเราว่ายิ่งใช้ยิ่งดีคือสติปัญญาที่เรามีมันจะดีอย่างไรในเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกครับ ปัญญาใช้แก้ปัญหา พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ที่เราอ่านเมื่อกี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผู้เขียนพระคัมภีร์ได้เล่าให้เห็นภาพของปัญญาว่ามีเมืองเมืองหนึ่งนะครับแล้วก็คนอาศัยอยู่ในนั้นแล้วก็ถูกอีกเมืองหนึ่งมาโจมตีแล้วก็สร้างเครื่องปิดกั้นคนที่อยู่ในเมืองนั้นไม่สามารถออกไปไหนได้แต่ในเมืองนั้นมีชายยากจนคนหนึ่งสามารถช่วยเมืองนั้นไว้ได้แต่น่าเสียดายที่ผู้ชายคนนี้ไม่ถูกจดจำไว้เลยชื่ออะไรก็ไม่รู้วิธีการที่เขาใช้ก็ไม่ได้บอกว่าสามารถทำให้ชาวเมืองนั้นรอดพ้นได้อย่างไรหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนเดียวที่ทำงานนี้และสามารถช่วยคนในเมืองนี้ได้ก็เป็นได้เพราะพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีใครฟังถ้อยคำที่เขาพูด นอกจากไม่ฟังแล้วก็ไม่จดจำไม่ทำตามไม่อะไรแต่ผู้เขียนในตอนนี้ก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ดีข้าพเจ้าเห็นว่าสติปัญญาก็ดีกว่ากำลัง เพราะฉะนั้นอย่างแรกเราจึงเห็นว่า สิ่งที่ยิ่งใช้ยิ่งดีในสติปัญญาก็คือว่าใช้ในการแก้ปัญหา ยิ่งมีปัญหาเรายิ่งใช้ปัญญาก็ยิ่งทำให้เกิดปัญญามากยิ่งขึ้นและมันก็จะสะสมเป็นประสบการณ์พอเรื่องนี้เกิดขึ้นในครั้งต่อไปเราก็สามารถมีวิธีมีหนทางในการแก้ไขในการจัดการต่างๆได้ปัญญาที่เกิดขึ้น มันก็ยังเป็นแนวทางที่ทำให้คนอื่นได้เอาไปใช้ต่อได้ด้วย เฮ้ยเรื่องนี้เคยแก้ปัญหาแบบนี้อ๋อคนนี้เขาใช้แบบนี้เราลองเอาไปใช้บ้าง ดังนั้นสติปัญญาที่เรามียิ่งใช้ก็ยิ่งทำให้เกิดปัญญาและใช้ในการแก้ปัญหานะครับ เมื่อเราใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาก็จะหมดไปหรือทำให้เรื่องหนักกลายเป็นเบาลงไปได้ อันนี้เป็นประโยชน์และเป็นคุณค่าของสติปัญญาที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ น่าเสียดายครับเราอาจจะพบเจอกับเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ปัญญาในการเพิ่มปัญหา ไม่ได้ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับอันนี้น่าเสียดายคนมีสติปัญญาคนมีความสามารถหลายๆคนกลับใช้สติปัญญาของตัวเองไปในการเพิ่มหรือสร้างปัญหาให้มากขึ้น นะครับโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่ๆในสังคมของเราหลายๆครั้งปัญหาเกิดจากการที่เราพยายามแสดงว่าเราเก่งเราดีเรามีสติปัญญา อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ควรจะต้องระมัดระวังนะครับเช่นบางคนก็อาจจะใช้สติปัญญาในการที่จะได้มาซึ่งบ่อนการพนันโรงงานที่ผิดรูปแบบใช้ปัญญาในการเสริมให้เกิดปัญหาต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่คิดถึงผลกระทบที่ตามมา แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับชีวิตของเราชีวิตที่มีวัยสั้นๆช่วงเวลาที่ไม่มากนัก เราจะใช้ชีวิตที่มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาได้อย่างไรจริงๆแล้วพระเจ้าออกแบบให้เรามีสติปัญญาเพื่อเราจะสามารถแสดงศักยภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆแน่นอนครับว่าชีวิตของเราไม่มีใครที่ไม่มีปัญหา แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้สติปัญญากับเราในการแก้ไข ในการเรียนรู้ยิ่งใช้ยิ่งดียิ่งใช้ยิ่งมีคุณค่าวันนี้อาจจะมีอะไรที่กำลังรอให้เราแก้ไขอยู่ เราใช้สติปัญญาในการแก้ไขเรื่องต่างๆนั้นอย่างไรบ้าง อย่าลืมนะครับสติปัญญาใช้แก้ปัญหาให้กับชีวิตของเราได้ค่อยๆนั่งคิดค่อยๆนั่งทำ ค่อยๆสรรหาอาจจะไปหาจาก หนังสืออาจจะไปหาจากคนรอบข้างและที่สำคัญอธิษฐานขอพระเจ้าให้เรามีปัญญาในการแก้ปัญหาได้อย่างที่สองครับ ปัญญาทำให้เกิดความสงบสุข ปัญญาทำให้เกิดความสงบสุขพระคัมภีร์บอกว่าการใช้ปัญญาในเรื่องคำพูดและการพูดที่ดีทำให้เกิดความน่าฟังนะครับในข้อ17อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งบอกว่า ถ้อยคำอ่อนโยนของมีปัญญาก็น่าฟังกว่าเสียงตะโกนของผู้ครอบครองท่ามกลางคนเขลา พี่น้องครับ พูดอย่างไรที่ทำให้ลูกของเราเพื่อนร่วมงานของเราหรือคนรอบข้างเราฟังอย่างมีความสุข เราต้องใช้สติปัญญาในการพูดเพื่อจะทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นสามารถแก้ไขและดำเนินในทางที่ถูกต้องได้ คนมีปัญญาจะรู้ว่าควรพูดอะไร ควรพูดอย่างไร ในกาละและเวลาที่ถูกต้อง และการพูดอ่อนโยนเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ปัญญาเพื่อสร้างความสงบสุขบางครั้งเวลาเรามีความขัดแย้งบางครั้งเวลาเรามีเรื่องราวต่อกันและกันเป็นส่วนตัวเป็นกลุ่มใหญ่ นะครับ การหาที่สงบสงบคุยกัน อย่างอ่อนโยน ก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่าที่เราจะตะโกนด่ากันไปมา คนนั้นก็เสียงดังคนนี้ก็เสียงดังไม่มีใครฟังใคร แต่ตรงกันข้ามถ้าเรามานั่งคุยกันในที่สงบ ฟัง แล้วก็ค่อยพูด เราจะมีสติปัญญาในการแก้ไขปัญหาและใช้ปัญญาทำให้เกิดความสุขในการทำงานร่วมกันได้ ความสงบสุขจะเกิดขึ้นถ้าเราเลือกในการพูดที่มีปัญญากับผู้อื่น วิธีพูดที่ถูกต้องกับผู้อื่นและสติปัญญานี้ยังทำให้ชีวิตของเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้ชีวิตของเราสงบสุขได้ด้วย มีคุณพ่อคนหนึ่งครับ เขามีลูกที่มีความสามารถในด้านฟุตบอล และลูกเขาก็ไปแข่ง เขาก็ไม่ค่อยสนใจว่าลูกจะไปแข่งเมื่อไรที่ไหนได้อะไรยังไงนะครับ เขารู้ว่าลูกเขาเก่งฟุตบอลแค่นั้นและวันหนึ่งครับ ลูกของเขาเนี่ยทีมของลูกก็ได้แชมป์ และปรากฏว่า ตัวลูกเขาเนี่ยได้เป็นดาวซันโวด้วยดาวซันโวหมายถึงคนที่ยิงประตูเยอะที่สุดในรายการแข่งขันนั้นๆ นะครับแต่คนที่เป็นพ่อ กลับไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อเนี่ย ชอบกินเหล้า แล้วก็เมาตลอด แล้วไม่รู้ว่าลูกเนี่ย มีความสามารถแล้วก็เก่งขนาดไหน จนวันที่ลูกได้แชมป์แล้วก็ได้ดาวซันโวด้วย นะครับ แต่เขาก็ยังไม่ค่อยสนใจนะ จนกระทั่งเพื่อนบ้าน เดินมาบอกเขาว่าโอ้ลูกคุณเก่งมากนะ ได้รางวัลด้วย แต่ดูพ่อมันสิ เมาหยำเปเลย โอ้ คำพูดนี้เสียดแทงใจเขามาก เขาเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ ลูก กำลังทำในสิ่งที่ พ่อได้รับเกียรติ พ่อได้รับคำชม แต่ดูตัวเราสิ ทำไมใช้ชีวิตแบบ ลูกไม่ได้รับเกียรติเลย ไม่ภูมิใจเลย ฉันจะทำยังไงที่ต่อไปนี้ ลูกจะภูมิใจในตัวฉัน ตั้งแต่วันนั้นมา เขาตัดสินใจเลิกดื่มเหล้าเด็ดขาด เพื่อทำให้ลูกได้ภูมิใจในความเป็นพ่อของเขา สติปัญญา ทำให้เราคิดได้ ทำให้เราพลิกชีวิต ทำให้เราเกิดผลดีและทำให้เราได้สิ่งที่ดีกลับคืนมาในชีวิต พระธรรมสุภาษิตบทที่ 16:24 ได้กล่าวว่า ถ้อยคำแช่มชื่นเป็นเหมือนรวงผึ้งเป็นความหวานแก่วิญญาณจิตและเป็นพลานามัยแก่ร่างกาย ให้คำพูดของเราเป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าที่สามารถสร้างความสงบสุขได้ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เกิดขึ้นอย่างที่3ครับ ปัญญายิ่งใช้ยิ่งดีปัญญาดีกว่าอาวุธ พระคัมภีร์ได้บอกว่าไงครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าปัญญาดีกว่าอาวุธสงครามแต่คนบาปคนเดียวย่อมทำลายความดีเป็นอย่างมาก ปัญญานะครับดีกว่าอาวุธเมื่อเรามีปัญญาเราไม่เอาชีวิตของเราไปเสี่ยงกับอาวุธ นะครับเรารู้ว่าคนนั้นจะทำร้ายเราเรารู้ว่าคนนี้จะเกิดเรื่องเราก็ใช้สติปัญญาในการที่จะหลีกเลี่ยง เราไม่ใช้อาวุธเพื่อทำลายปัญญาของตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกัน พี่น้องครับถ้าเราจะบอกว่าอาวุธมีไว้เพื่อป้องกันหรือทำลายมันก็ได้ทั้งสองแบบ และเช่นเดียวกันสติปัญญาก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างคือเป็นทั้งอาวุธและเป็นเครื่องป้องกันได้อย่างที่บอกครับบางคนอาจจะใช้สติปัญญาเป็นอาวุธในการทำร้ายทำลายคนอื่นก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องระมัดระวัง เราเลือกที่จะใช้ปัญญาในทางที่ดีแทนที่เราจะใช้ปัญญาเป็นอาวุธในการทำลายคนอื่น ถ้าอาวุธมีไว้เพื่อทำลายตรงกันข้ามครับปัญญามีไว้เพื่อการเสริมสร้างและหนุนใจกันขึ้นก่อกันขึ้นถ้าอาวุธมีไว้เพื่อฆ่าคนตรงกันข้ามสติปัญญาก็มีไว้เพื่อรักษาชีวิตดังนั้นผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าปัญญาดีกว่าอาวุธเพราะปัญญาทำให้เกิดชีวิตทำให้เกิดสิ่งดีแต่อาวุธทำลายชีวิต ของตัวเราเองและของคนอื่นได้ สติปัญญาคือความงามและความบริสุทธิ์พระธรรมยากอบได้กล่าวไว้ว่าสติปัญญานั้นประเสริฐ มีเหตุผลให้อภัยมีความสุขเอาใจใส่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันจิตใจที่สงบเรียบง่ายและมีเมตตา พี่น้องครับ เราควรจะถามตัวเองอยู่เสมอๆว่าเรากำลังเติบโตขึ้นในด้านสติปัญญาหรือเปล่า เพราะในขณะที่ชีวิตของเราแต่ละวันไม่หยุดนิ่ง สติปัญญาที่มีในชีวิตของเรานั้นก็ถูกใช้อยู่เรื่อยๆแต่ให้เรามั่นใจว่ายิ่งใช้ยิ่งดี ยิ่งใช้ยิ่งมีคุณค่ายิ่งใช้ยิ่งเกิดผลมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นในแต่ละวันครับ เมื่อมันผ่านไป นะครับสิ่งที่เราจะควรจะคิดอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าสติปัญญาที่เรามีนี้เสริมสร้างให้เราเป็นคนน่ารักเป็นคนงดงามเป็นคนที่เราต้องเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆอย่างไรบ้าง สติปัญญาจะสะท้อนให้เราได้เห็นว่าเราได้ใช้ปัญญาอย่างถูกต้องในการดำเนินชีวิตใหม่ ความรักของพระเจ้าครับสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัย อะไรต่างๆในชีวิตของเราให้กลายเป็นความงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ เราอาจจะต้องเจ็บปวดบ้างเมื่อเราถูกขัดเกลาเมื่อเราจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างกับการเปลี่ยนแปลง แต่ขอบคุณพระเจ้าด้วยครับว่าสิ่งเหล่านั้นความเจ็บปวดเหล่านั้นถ้าเราใช้สติปัญญาขัดเกลาเราเราจะผ่านพ้นไปได้แล้วจะสามารถกลับมายืนได้อย่างสง่างาม พระเจ้าไม่หยุดยั้งที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราในแต่ละวันแต่ละวัยและเมื่อเราร้องทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าพระองค์จะประทานให้เพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง พระเจ้าทรงสัญญากับเราในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ5ไว้ว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระคุณ และไม่ได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ นั่นคือความงดงามและสิ่งที่มีคุณค่าที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้กับเราทั้งหลายพี่น้องครับ ปัญญาคือสิ่งดีที่มีอยู่ในชีวิตของเรา และเมื่อเรายิ่งใช้ ก็จะยิ่งดี เพราะเมื่อเราใช้ปัญญา มันจะนำมาซึ่งการแก้ปัญหา และเมื่อเราใช้ปัญญาจะทำให้เกิดความสงบสุขทั้งต่อตัวเราและต่อคนอื่น และยิ่งใช้ปัญญา ปัญญาดีกว่าอาวุธเพราะปัญญานั้นเสริมสร้างและเราไม่ใช้ปัญญาไปในการทำร้ายและทำลายผู้อื่น ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านให้การงานของท่านจะก่อให้เกิดผลดีด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นผู้ประทานสติปัญญาให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงเป็นแบบอย่าง พระองค์ผู้ทรงอ่อนน้อมพระองค์ผู้ทรงพระทัยเมตตาและเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้เลียนแบบ จะได้มีแบบอย่างและได้ใช้สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้แต่ละวันข้าพระองค์ทั้งหลายมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์เพื่อจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นได้และเพื่อจะสามารถใช้ชีวิต ด้วยสติปัญญาในการเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ขอพระคุณความรักของพระองค์จะอยู่กับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและประทานความปลอดภัยให้ข้าพระองค์หลายได้ทำงานตลอดทั้งวันนี้ด้วยความชื่นชมยินดีเช่นเดียวกันจึงอธิษฐานขอพระคุณความรักและสันติสุขที่มาจากพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชนฟอกล้างดวงกมลปุถุชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ